คือกางเกงแต่ละกระสอบเนี่ยฮะที่เราเปิดมานะฮะเป็นกางเกงเกือบจะใหม่ทุกตัวนะฮะและก็ ที่สำคัญนะฮะ บางตัวนะครับจะเป็น big size นะฮะอย่างผมจะให้ดูต่อไปนี้นะฮะจะเป็นที่ปนมาในกระสอบลูกนี้นะฮะ big size ทั้งนั้นนะฮะเหมาะมากๆเลยนะฮะสำหรับที่ท่านไหนนะครับที่มี ไซส์เอวที่ใหญ่นะฮะหรือว่าต้องการขนาดกางเกงที่ใหญ่นะครับก็มาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับ มาดูกางเกงตัวนี้นะฮะ W44 L32 นะครับเป็นรีวายแท้นะฮะสีเข้มๆนะฮะสภาพสีเข้มๆนะครับลูกค้าทุกคนตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ไม่ระบุขนาดไซส์นะฮะแต่เราสามารถดูที่ป้ายแคร์ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะดูที่ป้ายแคร์ให้นะครับ เบื้องต้นว่าตัวนี้จะเอวเท่าไหร่นะฮะป้ายแคร์ตัวนี้นะครับต้องขออภัยถ้ากล้องไม่เห็นนะฮะ W46 L30 นะครับ W46 L30 นี่คือเกง big size นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ต้องการกางเกง big size นะครับที่ตรงกับไซส์ของท่านก็สามารถติดต่อสอบถามมาที่ร้านเราได้เลยนะฮะสีเข้มๆทุกตัวรับประกันแท้ทุกตัวเป็นรุ่น501ล้วนนะครับลูกค้าทุกคน มาดูตัวต่อไปนะครับเป็นสีเข้มๆอีกหนึ่งตัวสภาพแทบจะไม่ผ่านน้ำเลยนะฮะลูกค้า กางเกงตัวนี้นะครับ W42 L30 นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจดูตัวไหนนะสามารถ ติดต่อสอบถามมากับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะ096 151 9525 ครับมาดูตัวต่อไปนะครับเป็นกางเกงสภาพเหมือนใหม่ทั้งนั้นนะครับใน กระสอบนี้นะที่เปิดมาจะมี big size ปนมาอยู่นะฮะ ก็มีหลายท่านนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับว่ามีกางเกง big size ไหมนะครับผมให้ดูคร่าวๆก่อนนะฮะ ตัวนี้นะครับ W32 L30 นะครับท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถาม 096 151 9525 ได้เลยนะครับ W38 L30 นะครับ W คือ เอวนะฮะ L คือความยาวตัวต่อไปนะครับ เป็น big size อีกหนึ่งตัวนะฮะคลิปนี้มาเอาใจคนที่หากางเกง big size อยู่นะครับ W40 L32 นะครับเนี่ยนะฮะ W40 L32 นะครับส่วนกางเกงแต่ละตัวตัวไหนจะมาจากประเทศอะไรนะครับผมจะแจ้งอีกทีนะถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจดูตัวไหนนะเราจะแจ้งรายละเอียดให้อีกทีนะครับ ตัวต่อไปนะครับลูกค้าสีเข้มๆทั้งนั้นนะฮะเนี่ยนะเป็นกางเกงยีนลีวายรุ่น501ล้วนนะครับสีเข้มๆทุกตัวนะฮะ มาดูตัวนี้กันนะครับ W38 L30 นะฮะ W38 L30 ไม่แน่ใจว่าสแกนไหมนะฮะเนี่ยนะครับ38 L30 นะครับ ถ้าไม่สแกนก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่ามือหนึ่งถือโทรศัพท์นะครับผมมือหนึ่งเปิดกางเกงครับผม ตัวนี้นะครับ W38 L30 ตรงไซส์ท่านไหนติดต่อ 1519525 ได้เลยนะครับ สีเข้มๆทุกตัวนะฮะ ตัวต่อไปเป็นรุ่น 501 เช่นกันนะฮะเป็นป้ายประเก็นนะฮะ W38 L34 นะฮะ W คือเอว ส่วน L คือความยาวนะครับ ความยาวของแต่ละท่านก็แต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ ก็ทางบริษัทผู้ผลิตเขาก็จะผลิตออกมาให้ทุกสัดส่วนนะฮะ อย่างตัวนี้ฮะ W38 L 34นะครับ ตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ติดต่อ 096 151 9525 ได้เลยนะครับ ตัวต่อไปครับเป็นผ้าค่อนข้างจะเป็นผ้าเนื้อทรายนะฮะ ตัวนี้นะฮะ W38 L 32นะฮะ เป็นสีบลูยีนกลางๆนะฮะ ไม่ถึงกับเข้มนะฮะ ถ้าเราเปรียบเทียบเห็นไหมฮะ ตัวนี้สีเข้มนะฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะเป็นสีบลูยีนกลางๆนะฮะ ก็สวยไปคนละแบบนะฮะกางเกงแต่ละตัวจะมีความสวยหลากหลายแตกต่างกันไปนะฮะ W38 L 32นะครับกางเกงตัวนี้นะเป็นกางเกง big size อีกหนึ่งตัวนะฮะตรงไซส์ท่านไหนนะครับ ก็ติดต่อ 096 151 9525 กับทางแอดมินเราได้เลยนะฮะทางร้านเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ ทางร้านเราจะมีแอดมินนะครับ คอยถ่ายรูปภาพนิ่งให้กับลูกค้าทุกคนนะฮะดูอีกทีเพื่อประกอบ การตัดสินใจในการสั่งซื้อของจากทางร้านของเรานะฮะลูกค้าท่านไหน อยากจะดูตรงไหนนะครับ ป้ายแคร์ด้านในหรือป้ายประเก็นตรงไหนนะสามารถแจ้งกับทางแอดมินเราได้เลยนะครับ มาดูกางเกงตัวนี้นะฮะกางเกงตัวนี้ W38 L 30เป็นป้าย Red Tab R R Limited นะฮะ จำกัดจำนวนการผลิตต่อ1ล็อตนะฮะ1ล็อตประมาณ100กว่าตัวเนี่ยนะฮะเขาจะมีออกมาแค่ตัวเดียวนะป้าย R Limited นะฮะเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวนะฮะจากทางร้านของเราเป็นรุ่น 501 ในคลิปนี้นะครับ จะให้ดูแต่แบบ big size ล้วนๆนะฮะลูกค้าทุกคนเอาใจคนหา big size อยู่นะฮะ ตัวต่อไปครับเป็นสีบลูยีนเข้มๆอีกหนึ่งตัวนะฮะเป็นป้ายหนังแท้แบบบางๆนะฮะ ขนาดตามป้าย W 38 L 30นะฮะ ป้าย Red Tab สกรีนรีวายนะฮะเข้มๆทุกตัวนะฮะมาดูตัวนี้นะตัวสุดท้ายยังไม่ผ่านน้ำเลยนะเป็นกางเกงใหม่เลยนะฮะตัวนี้ยังไม่ผ่านการซักเลยนะฮะ เป็นรุ่น 501 ขนาดตามป้าย W 44 L 32 แบบจุๆเลยนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับใหม่กริบครับผมใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน กางเกงทุกตัวจากทางร้านของเราได้ไปไม่รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมจะพับกลับให้ดูนะฮะแต่ละตัวเนี่ยนะเป็น big size ล้วนๆนะฮะ มี big size มาเอาใจลูกค้านะครับ ที่ถามกันเข้ามานะครับ ก็บางลูกก็ไม่มีปนมานะฮะบางลูกก็จะมีปนมาบ้างนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาดูได้นะครับ ว่า ท่านต้องการไซส์ไหนนะฮะแล้วก็ขนาดวัดจริงของกางเกงแต่ละตัวอาจจะ มีผิด พลาดผิดไปจากป้ายที่ ระบุมาบ้างนะฮะก็เป็นเรื่องปกตินะฮะอย่างบางทีนะผมสมมุติให้ดูนะว่า บางทีนะครับ W38 เนี่ยวัดจริงอาจจะได้ 38 หรืออาจจะเป็น 37 หรือ 39 อะไรประมาณนี้ก็มีนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเช็คจากขนาดวัดจริงอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะฮะกางเกงแต่ละตัวสีเข้มทุกตัวนะครับ ลูกค้าสวยๆทุกตัวนะฮะลูกค้าท่านไหนกางเกง big สนใจกางเกง big size จากร้านเรานะฮะสามารถติดต่อมาได้นะฮะที่เบอร์โทร 096 151 9525 ได้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายนะ W44L 32 สวยเข้มทุกตัวครับผมรับประกันความพึงพอใจของลูกค้านะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ